OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเนื้อหาของเกม Zenless Zone Zero หรือ CCC ในเรื่องของความเกี่ยวโยงเนื้อเรื่องของ CCC กับจักรวาลของ Hoyoverse ครับเชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับว่าเนื้อหาของทางเกม Zenless Zone Zero นั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงอะไรเลยกับเกมอื่นๆในค่าย ซึ่งผมก็เคยได้ยินเหมือนกันครับจาก live stream ในช่องแชทตอนที่ผม live stream อยู่นะครับแต่หลังจากที่ผมสอบถามไปครับหลายๆท่านก็ลืมไปแล้วครับว่าได้ยินเรื่องราวตรงนี้มาจากไหน ซึ่งตัวของผมเองก็ได้ใช้เวลาตามสืบหาที่มาที่ไปของเรื่องนี้อยู่หลายชั่วโมงครับแต่ก็หาไม่เจออยู่ดีครับว่าทาง Official เนี่ยออกมาบอกตอนไหนนะครับย้ำนะครับว่าทาง Official เท่านั้นผมหาไม่เจอจริงๆครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วจำได้ว่าทาง Official เนี่ยบอกเอาไว้ในช่องทางไหนก็สามารถมาโพสต์กันเอาไว้ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับซึ่งสาเหตุที่ผมต้องเน้นย้ำเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าหากทาง Official ออกมาบอกเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของ CCC หรือ Zenless Zone Zero นั้นเป็นเนื้อหาที่แยกออกมาจากจักรวาลของโฮโยโดยสิ้นเชิงแล้วก็เนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้มันจะใช้ไม่ได้เลยนั่นเองครับโอเคเราลองมาเข้าเรื่องกันครับภายในจักรวาลของ Hoyoverse นั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันมีตัวละครหน้าเหมือนกันหลากหลายตัวละครมากๆครับที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือไรเดนจากทั้ง3ซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นไรเดนเมไรเดนโชกุนหรือว่าจะเป็นอาเครอนครับทั้ง3ตัวละครนี้ครับมีโมเดลลักษณะรูปลักษณ์ที่คล้ายกันเป็นอย่างมากแต่ทางตัวอาจารย์ไก่เนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่าถึงแม้ว่าผู้เล่นจะมองตัวละครทั้ง3ตัวนี้เหมือนกันอย่างไรก็ตามครับแต่แน่นอนครับว่าตัวละครทั้ง3พวกเธอนั้นเป็นตัวละครคนละตัวกันอย่างแน่นอนครับอารมณ์คล้ายๆ multiverse อะไรประมาณนั้นวงเล็บเอาไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับความจริงแล้วอาจารย์ไก่เขาเปรียบเทียบแค่อาเครอนกับตัวของไรเดนเมครับในฮงไกนะส่วนไรเดนโชกุนนี่ผมใส่เพิ่มเข้าไปเองครับแต่มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับจากคำพูดของอาจารย์ไก่เนี่ยมันก็แสดงให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าทาง Hoyoverse นั้นมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของพหุจักรวาลจริงๆซึ่งสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจและเป็นเบาะแสสำคัญนะครับมันเป็น Easter egg สำคัญที่ทำให้เรารู้นะครับว่าจักรวาลต่างๆของ Hoyoverse นั้นเชื่อมโยงกันมันอยู่ในเกม Honkai Star Rail นั่นเองครับภายในสถานีอวกาศ Herta Space บนสถานีอวกาศแห่งนี้ครับมันเป็นทั้งสถาบันวิจัยและเป็นสถานที่เก็บสะสมของหายากที่เฮอร์ต้านะครับนำมาเก็บเอาไว้นั่นเองซึ่งของสะสมที่น่าสนใจของเฮอร์ต้านั้นมันก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ชิ้นครับชิ้นแรกจะเป็นปีกปริศนาซึ่งหากใครที่เล่น Genshin Impact มาเห็นแวบเดียวก็จะรู้นะครับว่ามันก็คือ Wing Glider จาก Genshin Impact นั่นเองครับชิ้นที่2ดาบสีส้มปริศนาซึ่งหลายๆคนเมื่อเห็นชิ้นส่วนของดาบชิ้นนี้ครับแน่นอนทุกคนก็จะนึกถึงดาบของฮิเมโกะก่อนที่เธอจะจากไปนั่นเองนะครับและชิ้นสุดท้ายครับที่น่าสนใจก็คือชิ้นที่3ครับมันคือไพ่สีดำปริศนา โดยหากสาวๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมจีบหนุ่มของค่ายโฮโยอย่างเกม Tear of Themis แล้วก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าไอ้ไพ่สีดำนี้เนี่ยมันอยู่ในเกม Tear of Themis นั่นเองครับจากของทั้ง 3 อย่างนี้นั่นเองครับมันทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าทางค่ายเกมเนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ออกมาบอกแบบตรงๆหรือตรงๆนะครับว่าจักรวาลของ Hoyoverse มันเชื่อมโยงกันแต่เราก็สามารถคาดเดาได้จากเบาะแสเล็กๆน้อยๆต่างๆเหล่านี้ที่ตัวเกมเนี่ยแอบใส่เข้ามานั่นเองครับทีนี้ครับ CCC ล่ะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหล่าเกมพี่ๆน้องๆของเขาบ้างหรือเปล่าคำตอบก็คือผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมมีเบาะแสที่น่าสนใจมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับเมื่อไม่นานมานี้ครับณช่วงเวลาไล่เลี่ยนกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเกม Zenless Zone Zero ทาง Genshin Impact ครับได้มีการอัปเดตเนื้อหาเข้ามาใหม่เนื้อหาที่ว่าก็คือโรงละครในจินตนาการโดยเนื้อหาที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองครับทางตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตหนังสือเล่มใหม่เข้ามาภายในเกมด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าหนังสือหรือ artifact รวมไปถึงไอเทมต่างๆภายในเกม Genshin Impact ครับมันจะมีการสอดแทรกเนื้อหาเบาะแสต่างๆของเนื้อเรื่องเอาไว้มากมายเลยทีเดียวซึ่งหนังสือที่ได้อัปเดตเข้ามาใหม่นั้นก็มีชื่อเรียกว่าแม่มดน้อยและเพลิงที่ไม่มีวันดับซึ่งเนื้อหาที่น่าสนใจภายในหนังสือที่ได้ระบุเอาไว้นะครับมันก็ระบุเอาไว้ว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่นั้นมีพลังงานปริศนาไม่ว่าจะเป็นพลังงานของดวงจันทร์ที่เป็นดาวบริวารพลังงานเจตจำนงของผู้ปกครองดาวเคราะห์และเหล่าเทพพลังงานรบกวนที่กระจัดกระจายของดวงดาวที่อยู่ห่างไกลและที่สำคัญครับจักรวาลกว้างใหญ่แห่งนี้มีพลังงานแห่งความมืดมิดของจักรวาลอันมืดมนอยู่แน่นอนครับว่าพลังงานเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วจะส่งผลกระทบต่อดวงดาวอื่นๆมากมายแต่ดวงดาวที่แม่มดในนิทานเล่มนี้อาศัยอยู่นั้นไม่ได้รับผลกระทบไปด้วยครับเนื่องจากมีสิ่งที่เรียกว่าโดมกั้นฟ้าขนาดยักษ์ปกป้องเราเอาไว้จนทำให้พลังงานเหล่านั้นครับอ่อนแอลงไปและไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากกับดาวดวงนี้ซึ่งตรงนี้นั่นเองครับหลายๆคนก็คิดนะครับว่าไอ้เจ้าโดมกั้นฟ้าเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับคำพูดที่บอกว่าท้องฟ้าเป็นของปลอมที่ตัวของสกาลามุตเนี่ยครับได้พูดกับเราในตอนแรกๆของ patch Genshin Impact นะครับดังนั้นเนี่ยจึงอาจ let's say ได้นะครับว่าดวงดาวที่แม่มดตัวน้อยคนนี้อาศัยอยู่มันก็น่าจะเป็นเทรวอตนั่นเองครับแต่นั้นเป็นเรื่องราวของ Genshin Impact ครับ keyword ที่สำคัญของเนื้อหาตรงนี้จริงๆแล้วก็คือพลังงานความมืดมิดในจักรวาลครับภายในเกมของค่าย Hoyoverse นั้นมีสิ่งต่างๆที่เหมือนกันครับก็คือหายนะที่เกิดขึ้นมาจากพลังงานปริศนาที่ไม่รู้ที่มาที่ไปยกตัวอย่างเช่นใน Honkai Third ครับพลังงานฮงไกในเกม Honkai Impact Third นะครับถึงแม้ว่าพวกเราจะเรียกมันว่าพลังงานฮงไกแต่เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปที่แท้จริงของมันอยู่ดีเช่นเดียวกับ Genshin Impact ครับภายใน Genshin เนี่ยจะมีหายนะหลากหลายอย่างที่เกิดขึ้นและก็ไปเกี่ยวข้องกับพลังงานปริศนาที่เรียกว่า Abyss โดยตั้งแต่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันนี้ครับเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีครับว่าไอ้พลังงาน Abyss เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่และที่สำคัญเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับส่วนใน Honkai Star Rail ครับอันนี้จะแตกต่างไปสักหน่อยนะครับเนื่องจากแม้ว่าจะยังไม่มีเรื่องราวพลังงานปริศนาแต่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานจิตภาพและเรื่องราวของเทพดาราแห่งจุดจบเนี่ยมันก็ทำให้ผมคิดนะครับว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับทั้งเกนชินและฮงไก ซึ่งก็คือสักวันหนึ่งครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องดำเนินหรือเดินทางไปถึงจุดจบและคำถามที่ตามมานั้นก็คือจุดจบมันคืออะไรนั่นเองทีนี้ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าหนังสือนิทานภายในเกม Genshin Impact ได้พูดถึงพลังงานความมืดมิดของจักรวาลที่ส่งผลกระทบต่อดวงดาวมากมายครับซึ่งจุดร่วมของแต่ละเกมเนี่ยมันก็มีพลังงานความมืดปริศนาที่โผล่มาจากไหนไม่รู้เช่นเดียวกันโดยทางเนื้อหาของ Zenless Zone Zero เนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับเนื้อหาของ Zenless Zone Zero นั้นจะว่าด้วยเรื่องที่จู่ๆก็มีพลังงานอีเทอร์ปรากฏตัวขึ้นมาครับซึ่งพลังงานอีเทอร์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Hollow ขึ้นโดยแน่นอนครับว่าเราไม่รู้ว่าไอ้พลังงานอีเทอร์เนี่ยมันมาจากไหนอีกทั้งถ้าเกิดเราจ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางคืนของเกม Zenless Zone Zero แล้วเราก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าดวงจันทร์ของโลกนี้มันโดนพลังงานความมืดอย่าง Hollow กลืนกินไปแล้วครึ่งดวงไม่หมดเพียงเท่านั้นครับถ้าเกิดสังเกตดูดีๆไปอีกเนี่ยครับเราก็จะเห็นดวงดาวปริศนาที่โดน Hollow กินไปแล้วเกือบทั้งดวงนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดเราเอาคำอธิบายใน Genshin Impact ที่บอกเอาไว้ว่าในตอนนี้จักรวาลกำลังจะล่มสลายเนื่องจากโดนพลังงานความมืดของจักรวาลกลืนกินอยู่นะครับมันก็จะเข้าแก๊ปทันทีซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดมีคำถามต่อไปว่าแล้วพลังงานความมืดของจักรวาลเนี่ยมาไล่กลืนกินจักรวาลไปทำไมใน Honkai Star Rail ก็จะมีคำตอบทันทีครับสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลจะต้องดำเนินไปสู่จุดจบแล้ววนกลับมาที่เดิมนั่นเองตรงนี้ก็อาจจะเป็นการตอบคำถามได้นะครับว่าสาเหตุใดกันแน่ที่ทำให้หายนะ Hollow เนี่ยอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมาบนดวงดาวของ CCC แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าหากทาง Official เนี่ยออกมาบอกเองจริงๆว่า Zenless Zone Zero หรือ CCC ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อหาใดๆของเกมพี่ๆถ้าเกิดออกมาบอกจริงๆแล้วเราก็เรื่องราวเหล่านี้ก็จะใช้งานไม่ได้ในทันทีครับโอเคครับหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดจบลงแล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนวางกระป๋องกาวลงกันก่อนนะครับเนื่องจากเนื้อหาทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีและการปฏิปต่อเนื้อหาด้วยตัวของผมเองครับดังนั้นก็ฟังหูไว้หูนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ครับผมก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับอีกทั้งเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะครับใต้คลิปครับอยากที่จะอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆเหมือนกันนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวย้ำอีกรอบนะครับใครที่เห็นนะครับว่าเฮ้ยทาง Official ออกมาบอกจริงๆเนี่ยก็อย่าลืมใส่เอาไว้ในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับมาคอมเมนต์กันได้นะผมจะได้ไม่คิดทฤษฎีมั่วซั่วออกมานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ